สวัสดีค่ะこんにちはวันนี้อาสกะจะมาแนะนำชุด yukata จากญี่ปุ่นนะคะ ชุด yukata ดั้งเดิมของ วัฒนธรรมญี่ปุ่น อันนี้เรานำเข้ามา โดยตรงจากญี่ปุ่นเลย คือชุดประวัติชุดของชุด yukata นี่ก็คือจุดกำเนิดมาจากหลังอาบน้ำหลังเข้าออนเซ็นก็จะใส่ชุดนี้ ถ้าณปัจจุบันนี้ก็เหมือนถ้าเราไปพักที่เรียวกังค่ะ ทางเรียวกังเขาก็จะเตรียมไว้ให้ แต่สมัย เมื่อก่อนกับสมัยนี้จะแตกต่างกันตรงที่สมัยก่อนเขาไม่ใส่ชุดนี้ออกจากบ้านกันแต่สมัยนี้คือสามารถใส่ชุด yukata ไป เหมือนงานข้างนอกคืองานดอกไม้ไฟงานวัด หรือว่าใส่มาเดินเล่นข้างนอกได้แล้วค่ะ คือมันก็เป็น คิโมโนชนิดหนึ่ง ค่ะ แล้วทางร้านเราก็คือนำเข้ามาจากญี่ปุ่นโดยตรงเลย ก็จะมีชุดของผู้ใหญ่ จะมีชุดมือหนึ่งมือสองนะคะ คือแต่ละชิ้นก็คือเหมือนก็เป็น free size แต่คือเขาก็จะมี ความยาวเหมือนหน้าอก เหมือนความกว้างของหน้าอก อันนี้ก็มีค่ะ สามารถสอบถามได้ทางร้านก็จะ ตอบให้ได้ค่ะ แล้วก็จะมีชุดของเด็ก อันนี้ก็จะเป็นของใหม่เลยนะคะ แล้วก็มีโอบิโคชิฮิโมะที่ทางเราจะนำเข้ามา คือสามารถเหมือนออเดอร์จากร้านเราได้ เราจะได้สั่งซื้อจากญี่ปุ่นนำเข้ามาได้ค่ะ hakama นะคะ hakama จะเป็นทรงแบบนี้ เป็นกางเกงนะคะ แต่เป็นทรงกระโปรง ชุดนี้มันเริ่ม ใส่กันช่วงมีสงครามค่ะ คือโดยเฉพาะ จะเป็นคุณผู้ชาย เท่านั้นที่ใส่ เนื่องจากว่าเหมือนเป็น เวลาเขาต่อสู้ หรือว่าเวลาเขาจะ ใส่เหมือนขึ้นม้า เพื่อจะไม่ให้เหมือน ให้อีกฝ่ายหนึ่งเห็นความเคลื่อนไหวของเหมือนขา หรือก็ป้องกันให้ขาไม่มีบาดแผลค่ะ แล้วก็ปัจจุบันทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็ใส่ได้ค่ะ เพราะว่าเหมือน100กว่าปีก่อนค่ะ ก็คือเป็นชุดเหมือนคุณผู้หญิงก็ใส่ชุด hakama เหมือนไปเรียน แล้วก็สมัยนี้ก็เลยมีชายและหญิงใส่ด้วยกัน แต่ก็คือจะหาใส่ หาคนใส่เหมือน ไม่ค่อยบ่อยนัก เพราะว่าชุดนี้คือ จะเป็นสำหรับคนที่เรียนวิชา ต่อสู้เหมือนไอคิโด เคนโด แล้วก็ เคนจุสึ คนที่เหมือนเรียนวิชาต่อสู้อะค่ะ เขาจะใส่หรือไม่ก็ คนที่เหมือนเป็นบัณฑิตใหม่ เหมือนเรียนจบแล้วก็คือจะใส่ ชุด วันที่รับปริญญาค่ะ แต่วันที่รับปริญญาที่เราจะเห็นนะคะน้อยคนที่คุณผู้ชายจะใส่ชุด hakama มา เพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชายส่วนใหญ่จะใส่สูทรับปริญญากันแล้วค่ะ ค่ะ ก็คือสามารถเหมือนถ้าอยากเหมือน ไปสวมใส่หรือว่าอยากได้ก็คือสามารถสั่งซื้อจากร้าน yukata by Asuka ได้ค่ะ สนใจรายละเอียดคือทักมาได้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ